ผมตอบได้เลยนะครับว่าเกิดจากคน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ คือธรรมชาติไม่มีแล้วครับ ตอนนี้เกิดจากคนอย่างเดียวนะครับ แก้ยากมากครับ เรื่องคนเนี่ยแก้ยากมาก เรามีมาตรการในเรื่องของการประชาสัมพันธ์นะ สร้างความตระหนักรู้ สร้างอะไรทุกอย่างเพื่อให้เขาเข้าใจ ปัญหาของเราเนี่ยมันมีอยู่อยู่อย่างหนึ่ง คือในเรื่องของภาษา ของเราเนี่ยมีชนเผ่า อยู่เยอะ มีหลายภาษา การสื่อสารการอะไรเนี่ยมันอาจจะ ไม่ใช่ภาษาเดียว เพราะนั้นต้อง แจ้งไปหลายๆภาษานะ ไม่ว่าจะเป็นพม่า ภาษาม้ง ภาษากะเหรี่ยง อะไรอย่างเงี้ย
ปัญหามลพิษทางอากาศเป็นอีกหนึ่งภัยที่สำคัญ เพราะส่งผลกระทบต่อสุขภาพและการดำเนินชีวิตของประชาชน รัฐบาลจึงได้ยกระดับให้การดำเนินการแก้ไขปัญหาดังกล่าว เป็นวาระแห่งชาติ จังหวัดตากได้มีการตั้งศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ ป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควัน เป็นการบูรณาการการทำงานร่วมกันของทุกฝ่าย เพื่อแก้ไขปัญหาอย่างตรงจุดโดยมุ่งเน้นการประชาสัมพันธ์เชิงรุก สร้างความเข้าใจที่ถูกต้อง โดยใช้หลัก หนึ่ง สื่อสาร ห้า ป้องกัน และ สาม เผชิญเหตุ นายสาธิตมนทาทิพย์ ผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดตาก เปิดเผยว่า ปัญหามลพิษทางอากาศในพื้นที่จังหวัดตาก เกิดจากสองปัจจัยสำคัญ คือ หนึ่ง ไฟป่าหมอกควัน เนื่องจากจังหวัดตากมีพื้นที่ป่าไม้ร้อยละ เจ็ดสิบสองจุดศูนย์หก ของพื้นที่จังหวัด หรือประมาณ เจ็ดล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นสามพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด ไร่ เป็นจังหวัดที่มีเนื้อที่ป่าไม้ และอัตราเนื้อที่ป่าไม้ต่อเนื้อที่จังหวัดมากที่สุด เป็นอันดับที่สองของประเทศ และส่วนมากเป็นพื้นที่ภูเขาสูงชัน เมื่อเกิดไฟไหม้จึงยากต่อการควบคุม สอง การคมนาคมขนส่งและการจราจร กรมการขนส่งทางบกได้มีนโยบายในการแก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศ โดยสำนักงานขนส่งจังหวัดตาก ได้ตั้งจุดตรวจควันดำ PM2.5 บนถนนสายหลักรอบเขตอำเภอเมืองทั้งสี่ทิศทาง โดยค่าควันดำที่กำหนดไว้ก่อนหน้านี้ต้องสูงไม่เกินร้อยละ สี่สิบห้า แต่ปัจจุบันได้มีการปรับลดลงอยู่ที่ร้อยละ สามสิบ
เมื่อตรวจพบนะคะว่ารถคันใดเนี่ยมีควันดำเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดนะคะ รถคันนั้นจะถูกสั่งพ่นห้ามใช้นะคะ แล้วจะต้องนำรถเนี่ยไปปรับปรุงแก้ไขให้รถมีสภาพไม่มีควันดำเกินกฎหมายกำหนดนะคะ แล้วก็นำรถเนี่ยมาตรวจที่สำนักงานขนส่งจังหวัดอีกครั้งหนึ่งจนผ่านนะคะ เจ้าที่เราก็จะลบป้ายห้ามใช้ให้นะคะ แล้วนอกจากนั้นเราจะมี ข้อแนะนำเบื้องต้นนะคะในการแก้ไขปรับปรุงนะคะและข้อสำคัญที่สุดค่ะพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมในการขับรถค่ะนะคะก็ฝากบอกเตือนนะคะว่าพฤติกรรมในการขับรถที่ไม่เหมาะสมเช่นนะคะ บรรทุกน้ำหนักเกินที่กว่าที่รถจะกำหนดแล้วก็เรื่องการขับรถกระชากหรือเหยียบ เหยียบเครื่องแรงอะไรเงี้ยค่ะก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดควันดำได้ค่ะ
จะเห็นได้ว่าปัจจัยที่ก่อให้เกิดปัญหาค่าฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM2.5 สูงเกินค่ามาตรฐาน สาเหตุหลักเกิดจากฝีมือมนุษย์ การแก้ไขปัญหาจึงมุ่งไปที่คนเป็นหลัก เน้นกระตุ้นจิตสำนึก สร้างการตระหนักรู้ ควบคู่ไปกับการบังคับใช้กฎหมาย ทำให้ในปีนี้ปัญหามลพิษทางอากาศในพื้นที่จังหวัดตาก ลดลงมากกว่าครึ่ง เมื่อเปรียบเทียบกับปีที่ผ่านมา เราทุกคนสามารถเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยลดมลพิษทางอากาศ และทวงคืนอากาศที่บริสุทธิ์กลับมาได้ ด้วยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม เริ่มที่เรา ลดที่เรา เพื่อตัวของเราเอง